กป็นโปรเจกต์ที่ยาวนะในส่วนที่ผมเคยดูนะแต่ว่าซึ้งมากนะผมว่าในในในขัางทัศนโชว์การเดินทางของพวกเราทั้งสองคนว่าเราเติบโตกันมาได้ขนาดไหนแล้วก็เริ่มต้นใหม่ที่จุดไหนเคยเป็นยังไงตอนนี้เป็นยังไงผมอาจจะที่ดูไปก็รู้สึกว่าเออเราก็ ได้เดินทางมาในสถานที่ที่ค่อนข้างที่จะมีการแข่งขันเยอะมากๆมีอะไรให้ชันตัวเองเยอะมากๆแต่เราก็พยายามเดินไปด้วยกันทุกวันแล้วก็ดีใจมากๆที่เราได้มาอยู่จุงในวันนี้นะครับผมก็อยากขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมที่มากันในวันนี้นะครับผมผมว่าครั้งนี้น่าจะเป็นคอนเสิร์ตค้งทีป3ของพวกผมแล้วที่นี่ครับผมแล้วก็ เราก็ดีใจลูกค้ามีโอกาสได้มาอยู่นจุดนี้ครับคือมันมีอะไรหลายอย่างมากที่ผมกังวลนะในในคอนเสิร์ตนี้าะว่าผมไม่รู้ว่าสิ่งที่ผมทำไปเมื่อกี้มันจะถูกใจของคนปล่าแต่ว่าผมรู้สึกว่าผมพยายามที่จะหาอะไรใหม่มาพยายามท้าตัวเองหาอะไรใหม่ ทำอะไรที่ทุกคนไม่เคยเห็นมาก่อนให้ให้คนรู้ว่าเออเราก็พยายามนะที่ที่เราจะได้มาอยู่จุดนี้ครับผมก็ดีใจมากมากที่ทุก I mean, I mean, คนมา I mean, I mean, คราับผมแล้วก็ I just want to say thank you to uh, all the international fans that are here. love you guys a lot and uh, so our third time here uh, in batawina i don't know if you guys came to the first one and the second one but yeah. i really appreciate you all being here and I'm very grateful to have you guys here uh, behind my back supporting me supporting 4th and uh, supporting everyone in gym TV i want to give back to you guys hopefully uh, I'll see you guys in the country, in the places and Yeah. Next year we'll have tickets to heaven. Hopefully we're gonna have uh, a family at your country, your place So thanks a lot for supporting us for today and uh, thank you to all the live nice streaming people and you guys. คือแม่เดีต๋ตอนนี้ก็ขอบคุณเจมินายก่อนนะที่เป็นพาร์ทเนอร์ที่ดีนะครับที่พาคอนเสิร์ตนี้มาให้มันสมบูรณ์แบบที่สุดแล้วก็เต็มที่ที่สุดนะก็ขอบคุณแม่เพื่อนรักเพื่อนเอเวอรขอบคุณมากขอบคุณมากดีใจที่ได้เป็นพานร์ทเนอร์กันแล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยครับที่ นั่งอยู่ตรงนี้ครับผมก็ก็คือผมก็พูดทุกครั้งนั่นแหละว่าผมรู้สึกติดนี่บุคคลทุกคนนะที่แบบ <Okay. S 1> ทุกคนทําให้ผมเออมีวันนี้ได้ทําให้ผมทําตามความฝันของผม,ได,ไ,ดมดได้ได้มีโอกาสเลี้ยงครอบครัวได้ได้มีโอกาสเป็นหัวหน้าครอบครัวได้อะไรอเงี oh. ้ยก็โอ้มดูดีแลว ก็แก็ก็อยากขอบคุณแลลวขอบคุณผมก็จะพูดขอบคุณทุกครั้งแต่ผมไม่รู้ว่าจะพูดอะไรเยอะแยะนะผมก็ขอบคุณจากใจจริงแหละแล้วผมก็พูดเสมอแล้วผมก็พูดทุกครั้งที่เจอพี่แฟนสบทุกคนว่าผมนี่แหละจะทําพัฒนาตัวเองพัฒนาทุกอย่างเลยทำให้เออทุกคนมีความสุขก็ก็จะทำเรื่อย เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะไม่มีคนดูเลยครับผมผม,ผมสัญญายจริงมากว่าผมจะทำแบบนั้นนะครับแล้วก็ขอบคุณที่ซัพพอร์ตกันมานะเพื่เดินทางกันมาก็รู้สึกว่าช่วงที่ผมเข้าวงการมาประมาณสี่ห้าปีอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันก็เป็นช่วงเวลา ทั้งสันน้นนะแต่ว่ารู้สึกว่ามันก็ผ่านมายากมืนกันผมว่ามันยากสำหรับผมมากเลยแต่ว่าคือถ้าส่วนหลักๆคือทุกคนเลยคือผมไม่ได้เฟกว่าผมไม่ได้ <S <S> <S พูดที่จะเอาใจทุกคนนะว่าแต่ผมผ่านเรื่อง หลายๆหันเรด้วยที่มัน <Yeah. S 1> มันมันยา,ากสำหรับผมได้เพราะว่าคือทุกคนนี่นั่งตรงนี้เลยไม่รู้ว่า international fan จะฟังออกไหม <laughs> ช่วยแปลให้เขาฟังด้วยนะเพราะว่าโอเค so he said that ใ <laughs> ช่คือท้ายที่สุดคือขอบคุณนะ ขอบคุณแหละทุกคนจริงๆจะหัวใจครับผมะจะทําสิ่งนี้ต่อไปเรื่อยๆจนเก่งจนรู้มากแล้วกนะ็จนกว่าพี่จะแก่ผมจะแก่เลยไม่แก่นะมีแฟนคลับบางคนที่เขาบอเป็นฟิตเมื่อกี้บอกว่ามีลูกแล้วด้วยนะอะไรนะมีแฟนคลับบางคนที่ขึ้นมาเนี่ยบอกว่ามีลูกแล้วด้วยนะใช่ก็ติดตามแต่ตอนที่ยังไม่มีลูปเลยขอบคุณมากๆเลยนะครับวันนี้แล้วก็ หวังว so okay. ่าจะซัพพอร์ตกันต่อไปอี้เป็นเรื่อยนะสัญญาไหมครับสัญญาสัญญาไหมสัญญาโอเคมก็จะทำคนแก่สัญญาก็อถ่ายสุน้ข่ายรูปได้ได้เลย